มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 นาฬิกา 10 นาที ถึง 10 นาฬิกา ทาง สวท ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 9 นาฬิกา 10 นาทีโดยประมาณจนถึง 10 นาฬิกาค่ะ ทาง สวท ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ และทางเพจ สวท ปัตตานี กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ดิฉันจิตาพันธ์ ประพันธ์วงศ์นะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ มาติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะทำงานในฐานะหัวหน้าคณะทำงานค่ะ เพื่อที่จะเตรียมจัดโครงการนะคะ แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดปัตตานีในหัวข้อแผ่นดินไทยไร้สโตรกค่ะ ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ที่ห้องประชุมพญาตานี อาคาร 2 ศาลากลางจังหวัดปัตตานีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูล โทธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็ได้เป็นประธานการประชุมเพื่อเตรียมการจัดงานโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดปัตตานีนะคะ ในหัวข้อแผ่นดินไทยไร้สโตรก ซึ่งจังหวัดปัตตานีนะคะ มีการจัดประชุมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ค่ะ ตามที่ศูนย์หลอดเลือดสมองศิริราช คณะพยาบาลศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ได้มีการจัดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรติ ในหัวข้อแผ่นดินไทยไร้สโตรกนะคะ ซึ่งมีการกำหนดจัดงานขึ้นในวันที่ 21 ถึง 30 ตุลาคม 2565 นี้ค่ะ จะจัดพร้อมกันทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนะคะ โดยมีการขับเคลื่อนแล้วก็เตรียมความพร้อม ประสานความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รวมถึงภาคีเครือข่ายด้วยค่ะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ที่ได้ทรงเป็นแสงนำใจนะคะ และเป็นแบบอย่างของคนไทยในการรักษาสุขภาพค่ะ เพื่อส่งเสริมกิจกรรมป้องกันหลอดเลือดสมองด้วยนะคะ โดยให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยมีการออกกำลังกายอย่างง่ายๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง หรือแม้แต่การปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพนะคะ ห่างไกลจากโรคและเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะคะ รวมถึงวิธีการป้องกันแล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาให้กับประชาชนใน ได้รู้นะคะ แล้วก็ลดอัตราการพิการและเสียชีวิตด้วยค่ะ ซึ่งจังหวัดปัตตานีเองนะคะ ก็กำหนดกิจกรรมเดินวิ่งฟันรัน 5 กิโลเมตร ในวันที่ 30 ตุลาคม 2565 นี้ ผู้สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 10 กันยายนนะคะ เราจะรับสมัครจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีนะคะ หรือสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานีนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ที่สมัครแล้วนะคะ ก็จะมีเสื้อในการร่วมกิจกรรมให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปออกกำลังกายกันค่ะ เพื่อที่จะลดโรคนะคะ ซึ่งการให้ความรู้เรื่องของการเป็นสโตรกนะคะ หรือการเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย จะต้องได้รับการรักษาที่ถูกต้องแล้วก็ทันเวลาด้วยนะคะ เพื่อลดอัตราการเสียชีวิต แล้วก็เรื่องของความพิการที่อาจจะเกิดจากโรคนี้ได้นะคะ ดังนั้นก็เขาได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ เพื่อให้ความรู้กับบุคคลทั่วไป แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการออกกำลังกายด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลาของรายการปัตตานีบ้านเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ เราจะกลับมาพบกันได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 9 นาฬิกา 10 นาทีโดยประมาณจนถึง 10 นาฬิกานะคะ พบกันทาง สวท ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวท ปัตตานี กรมประชาสัมพันธ์เป็นประจำค่ะ วันนี้ทีมงานช่างเทคนิคของเรานะคะ คุณมิตร แวหามะค่ะ นำโดยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี นายนิพัฒน์ เพชรละมุนค่ะ ดิฉันจิตาพันธ์ ประพันธ์วงศ์ ขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่วันจันทร์นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ